Defiance in the eyes, like his father. Leave us.
You must do everything the Reverend Mother tells you.
You dismissed my mother in her own house.
Come here. Kneel.
How dare you use the voice on me?
เอาล่ะ วันนี้กลับมาต่อกันกับ part ที่ สาม หรือ part สุดท้ายของซีรีส์ใครคือ Bene Gesserit กัน part นี้อาจจะมาพูดถึงพลังที่ Bene Gesserit มี พวกเธอนั้นมีพลังอะไรบ้าง อะไรที่ทำให้พวกเธอขึ้นมาสู่หนึ่งในมหาอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาลของดูน และพวกเธอนั้นน่ะมีพลังอะไรที่สามารถทำให้พวกเธอวางแผนล่วงหน้าได้เป็นพันๆปี วันนี้อาจจะมาสรุปให้ทุกคนฟังกัน แต่ก็เหมือนเดิมกับทุกครั้งเลยนะ ถ้ามีข้อมูลไหนผิดพลาด อาร์ตออกเสียงชื่อตัวละครผิด ข้อมูลคลาดเคลื่อน อาร์ตก็ต้องขออภัยมาในณที่นี้ด้วย อ๋อ แล้วก็เสริมอีกนิดนึง ใน part นี้เนี่ย อาจจะไม่ขอพูดถึงพลังของ Reverend Mother อย่าง Other Memory นะ เพราะว่าอาร์ตเนี่ยได้พูดถึงไปแล้วใน part ที่หนึ่ง เอาล่ะ สำหรับคนที่พร้อมจะมารู้จักพลังของ Bene Gesserit กันแล้ว ก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่า กับ part ที่สาม พลังของ Bene Gesserit อย่างที่ทุกคนรู้กันว่าความเชื่อของ Bene Gesserit นั้นน่ะ ก็คือการฝึกฝนและพัฒนาขีดจำกัดของมนุษย์ให้ถึงที่สุด รวมทั้งการดัดแปลงพันธุกรรมเพื่อเพิ่มขีดจำกัดนั้นให้สูงยิ่งขึ้นไปอีก ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้จากการทำแบบนี้เป็นเวลานานนับพันปีเนี่ย ก็คือพลังในสายตาหลายๆคนที่เรียกว่าเวทมนต์ แม้ว่าความเป็นจริงแล้วมันจะไม่ใช่เวทมนต์ก็ตาม Bene Gesserit นั้นน่ะพัฒนาทั้งส่วนของร่างกายและจิตใจไปควบคู่กัน ซึ่งพลังหนึ่งในส่วนของร่างกายนั้นน่ะก็คือความสามารถในการต่อสู้ที่เรียกว่า Wielding Way ที่ไม่เป็นสองรองใครเลย Wielding Way เนี่ยก็คือการต่อสู้มือเปล่าแบบระยะประชิดที่หลายคนขนานนามว่าความเก่งกาจของพวกเธอเนี่ยเทียบเท่าทหารขององค์จักรพรรดิที่เรียกว่าซาดาคาหรือแม้แต่พวกเฟแมนเลยก็ว่าได้
Why didn't you say you were a weirding woman and a fighter?
Conversation ran short.
Peace, woman.
นอกจากการต่อสู้ที่แข็งแกร่งแล้ว Bene Gesserit เองเนี่ยก็ยังมีความสามารถทางร่างกายอื่นๆอีกด้วย อย่างเช่นการควบคุมปราณะและบินดู ปราณะเนี่ยก็คือเส้นประสาทส่วนบินดูก็คือกล้ามเนื้อ ซึ่งการที่ Bene Gesserit เนี่ยสามารถควบคุมทั้งสองส่วนนี้ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นน่ะทำให้ Bene Gesserit เองเนี่ยสามารถปรับร่างกายให้ทนทานและเหมาะกับสภาพแวดล้อมหรือสภาพอากาศที่โหดร้ายที่สุดได้ ที่ซึ่งมนุษย์ทั่วๆไปไม่สามารถอยู่รอดได้นั่นเอง หรือแม้แต่ความสามารถที่เรียกว่า oral analysis oral analysis เนี่ยเป็นความสามารถในการรับรู้ส่วนประกอบของอาหาร หลังจากที่ได้ชิมเข้าไปอะนะ ซึ่งสิ่งที่พวกเขาได้รู้ไม่ใช่แค่อาหารนั้นทำจากส่วนประกอบอะไร แต่ได้รับรู้ถึงอนูเคมีของส่วนประกอบนั้นๆในอาหารอีกด้วย อีกหนึ่งพลังที่อาร์ตว่าสำคัญมากๆสำหรับ Bene Gesserit ที่ต้องการก้าวขึ้นไปสู่การเป็น Reverend Mother ก็คือพลังที่เรียกว่า Internal Organic Chemical Control ซึ่งพลังนี้เนี่ยจะช่วยให้ Bene Gesserit นั้นน่ะสามารถขจัดสารพิษในร่างกายให้ไม่มีผลใดๆกับร่างกายของพวกเธอ ซึ่งมันเป็นสิ่งสำคัญมากๆในการเข้ารับพิธีกรรม Spice Agony The Voice The Voice นั้นเนี่ยเป็นความสามารถที่ทรงพลังมากๆ เพราะว่าคุณสามารถถูก The Voice ควบคุม โดยคุณสามารถทำอะไรก็ได้ตามคำสั่งโดยที่คุณจะไม่รู้ตัวเลย ซึ่งหลักการของความสามารถ The Voice เนี่ยก็คือการใช้คลื่นความถี่เสียงที่ถูกต้องในการสั่งและควบคุมเป้าหมายให้ทำในสิ่งที่เราต้องการ โดยเป้าหมายส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะไม่สามารถขัดขืนได้เลย ถึงแม้พลังเนี้ย จะทรงพลังค่อนข้างมาก แต่ก็ยังมีจุดอ่อนและช่องโหว่ของพลังอยู่ นั่นก็คือการต่อต้านหมู่ การต่อต้านหมู่เนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไง การต่อต้านหมู่เนี่ยจะเกิดขึ้นได้เมื่อเราใช้พลัง The Voice ในคนหมู่มากบ่อยจนเกินไป จนคนกลุ่มนั้นน่ะเกิดภูมิต้านทานของพลังนี้ขึ้นมา หรือแม้แต่กลุ่ม Mentat มนุษย์คอมพิวเตอร์ที่สามารถเรียนรู้และทำความเข้าใจพลังนี้ได้ เมื่อ Mentat เข้าใจการทำงานของพลัง The Voice แล้ว เขาก็จะสามารถสร้างภูมิต้านทานให้กับตัวเองได้
The thing must leave.
You can speak without fear. Our pet doesn't understand your language.
Get out. It understands.
Truth Seeker Truth Seeker เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งพลังที่องค์จักรพรรดิของมนุษย์เองเนี่ยนำมาใช้เพื่อประโยชน์ส่วนตัว ซึ่ง Truth Seeker เนี่ยก็คือพูดง่ายๆเนี่ยก็คือพลังจับโกหกนั่นเอง มันเป็นรูปแบบพลังที่ Bene Gesserit เองเนี่ยสามารถสัมผัสได้ถึงความรู้สึกผิดชอบชั่วดี และความอึดอัดในตัวของคนพูดอยู่ ซึ่งมันเป็นคล้ายๆเครื่องยืนยันว่าคนคนนี้กำลังโกหกอยู่
Did you have to go that far?
You chose to train him in the way, in defiance of our rule. He wields our power. He had to be tested to the limits. So much potential wasted in a male.
You were told to bear only daughters, but you in your pride thought you could produce the Kwisatz Haderach.
Was I wrong?
You're lucky he didn't die in that room.
จาก part ที่สองที่อาร์ตได้พูดถึงแผนการที่แท้จริงของ Bene Gesserit เนี่ยที่ถูกวางแผนมานานร่วมนับพันปี เพื่อสร้างควีซาร์ฮาเดลาขึ้นมา แต่ Bene Gesserit เนี่ยทำยังไงถึงสามารถวางแผนระยะยาวได้ถึงพันปี คำตอบนั้นน่ะก็อยู่ในพลังที่ถูกฝึกฝนมารุ่นต่อรุ่นที่ถูกเรียกว่า fertility control fertility control เนี่ยก็คือความสามารถที่สามารถกำหนดเพศของบุตรของ Bene Gesserit ได้ ซึ่งทำให้ Bene Gesserit นั้นเนี่ยสามารถกำหนดว่าควีซาร์ฮาเดลาควรจะเกิดเมื่อไหร่เมื่อแผนทุกอย่างนั้นพร้อมแล้ว และพลังสุดท้ายที่ทำให้เหล่า Bene Gesserit นั้นเนี่ยเป็นตัวอันตรายของใครหลายๆคนก็คือพลังที่เรียกว่า Petite Perception Petite Perception เนี่ยก็คือความสามารถในการรับรู้ทางด้านอารมณ์ของเป้าหมาย หรือแม้แต่รับรู้ถึงอาวุธที่ซ่อนอยู่ของเป้าหมาย ซึ่งพลังนี้เนี่ยสามารถต่อกรกับเผ่าพันธุ์ที่เรียกว่า Face Dancer ได้เป็นอย่างดี Face Dancer คือเผ่าพันธุ์อะไร Face Dancer คือเผ่าพันธุ์ที่สามารถแปลงกายและปลอมตัวเป็นใครก็ได้ ความสามารถ Petite Perception เนี่ยจะทำให้ Bene Gesserit รู้ว่าคนคนนี้เป็นตัวปลอม เอาล่ะ วันนี้ก็จบกันไปแล้วกับ part สุดท้ายของซีรีส์ใครคือ Bene Gesserit ก็หวังว่าจากทั้งสามคลิปเนี่ยทุกคนก็น่าจะได้รู้จักหนึ่งในมหาอำนาจในจักรวาลของดูนกันได้ดีขึ้น ใครยังไม่ได้ดู part หนึ่งและ part สองอาก็จะใส่ลิงก์ที่ description ไว้ที่ด้านล่างเลยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาร์ตด้วย หรือใครมีคอมเมนต์อยากพูดคุยเพิ่มเติมก็พิมพ์กันมาได้ที่คอมเมนต์เช่นกัน ยังไงก็ติดตามกันในคลิปหน้านะ วันนี้ไปแล้วจบ
For thousands of years, we've been carefully crossing bloodlines to bring forth
The one.
a mind powerful enough to bridge space and time, past and future, who can help us into a better future. We think he's very close now. Some believe he's here.